ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ มาอยู่กับผมคนเดิมนะ วันนี้ผมพบปรากฏการณ์ธรรมชาติปรากฏการณ์ minecraft ใน minecraft เนี่ย น้ำสัมผัสกับลาวาแต่ไม่เป็นหิน จะมันไม่นะยังไงเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยดูดิ โต๊ะ ตรงนี้ด้วยเหรอ What? What? แค่นี้แหละครับท่านผู้ชม เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า